วันนี้ปามาดูเฮือนแปโบราณ ร้อยปี ที่เราได้ทำการ ย้ายมาจากบ้านฉางข้าวน้อยอำเภอปะซางนะครับ ที่เป็นความร่วมมือ ในการเริ่มของชุมชนวัดศรีนวรัตน์ ร่วมกับศูนย์อนุรักษ์เฮือนโบราณสันป่าตองนะครับ เราก็ได้ร่วมกันตั้งโครงการ แล้วก็จากความร่วมมือที่สำคัญนะครับ พอได้มีการประกาศโครงการไป ได้มีอาจารย์โช ทุวนันท์เทวะ พงษ์ไพศาลนะครับก็ร่วมสนับสนุน พร้อมกับกลุ่ม หลายๆส่วนของชุมชนเรานะครับ ที่ร่วมสนับสนุนกันตั้งแต่ในเรื่องดินในเรื่อง กู้ส่วนในการก่อสร้างนะครับทำให้ ส่วนนี้สำเร็จลงได้ครับ วันนี้เราจะพาเข้ามาชมนะครับ ว่าการถอดแบบเมื่อมันสำเร็จแล้วเป็นอย่างไรครับ วันนี้ก็ เป็นช่วง ที่ เสร็จแล้วมาได้ระยะหนึ่งนะครับก็หลายอาทิตย์ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีก็จะพามาท่านมาชมครับ อันนี้ก็เป็นตู้แฮมสองแกนครับที่ทางชุมชนได้รับ เข้ามาสมทบครับ ก็ยังมีสิ่งของข้าวของหลายอย่างนะครับ ที่จะต้องเพิ่มเติมครับ ถ้าท่านติดตามในเรื่องของ การทำงานของศูนย์รักมาก็จะจำได้นะครับ เรื่องเฮือนโบราณ ของป้อ สิงห์คำเมืองสุวรรณครับ ตามป้ายนี้ครับเราก็ได้มาจัดวางในแบบเหมือนเดิมนะครับ ก็มีทำเป็นสองห้องเหมือนกันนะครับ บานนี้ก็คือบานที่ถูกเปิดได้ครับทำตามสัดส่วนจริงโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นี่ก็เป็นส่วนที่เปิ้ลมอบพื้นนะครับ ครับแล้วก็ อันนี้อาจจะเป็นส่วนเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดการโปร่งโล่งมานะครับสำหรับตัว คอของบานเฟียมนะครับ ก็ ทำในรูปแบบเดิมนะครับเราก็ใช้วัสดุเดิมเพียงแต่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในในส่วนของเพดาน ให้เกิดความ หนาแน่นขึ้นมาอันเดิมนี่มันยังเป็นฝ้าของแบบสมัยใหม่นะครับ อันนี้เราก็เพิ่มไม้ไปส่วนขึ้นมา วันนี้ขอ ให้ชมในส่วนของ รูปแบบโดยรอบก่อนนะครับ ก่อนในรายการไปถ้ามีจังหวะก็จะได้ร่วมสัมภาษณ์กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นหลังสำคัญ ที่เป็นความร่วมมือที่เจตนาที่เราต้องการ อนุรักษ์เฮือนโบราณ โดยเฉพาะเฮือนแปนะครับ ซึ่งนับวันก็จะหาได้ยากขึ้นทุกที แล้วก็จุดนี้มันก็เป็นของชุมชนนะครับ แล้วก็มีผู้สนับสนุนคนสำคัญ ก็น่าถือ นับถือน้ำใจเปิ้ลแล้วก็ ยกย่องที่เห็นความสำคัญในเรื่องการ ที่ช่วยกันอนุรักษ์เฮือนครับ เพราะว่าถ้าบ่ช่วยกันไว้นี่ก็คงจะหมดในยุคสมัยของเรานะครับ นะครับ ความสมบูรณ์ก็ ช่างก็เป็นสลาบ้านเฮานะครับ หลังจากเสร็จงานนี้ก็ได้รับงานต่อไปแล้วครับ เพราะว่าปัจจุบันช่างไม้ก็หายาก ครับผมอันนี้ครับรายละเอียดมานี่ก็จะมีการเคลือบแว็กลงไป ส่วนสีไม้นี่ก็ปล่อยไปสีเดิมนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาชมโดยรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกกันหน่อยนึง นี่ครับบ้านเฟียม ตัวบ้านเฟียมนี่ขอใช้ล้างน้ำมาได้นะครับ เราต้องการให้อยู่ในสภาพแบบเดิมๆ นี่ครับบริเวณที่รอบ ส่วนของบรรยากาศก้อม กาดก้อมเฮาก่อมันก็จะโดนติดในช่วงของโควิดตัว และปกติกาดก้อมก็เปิดเฉพาะวันแรงวันติดนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องทำลงวิถีชีวิต แล้วก็ให้มันสอดคล้องกับ ความเป็นจริงในปัจจุบันเนาะ เราก็หาวิธีที่การจะร่วมกันหาจุดที่ลงตัว บางอย่างมันก็ เป็นกระบวนการนำร่องหลายเรื่องครับก็จะเห็นครับนะครับ โดยเฉพาะตัวเงินเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสร้างเป็นตัวอย่างให้สำหรับชุมชน นะครับด้านหน้าจะมาเพิ่มมา ก็จะมีบันไดสามขั้นยกขึ้นสูงนะครับก็สง่างามครับ หลังคาก็อย่าเห็นเลยนะครับว่าเป็นหลังคาเดิมครับมีเฉพาะตัวครอบบันไดครับ ที่ยังเป็น เพิ่มเติมขึ้นมา ใครมีโอกาสมีเวลาก็มาแวะชมได้นะครับวัด ตั้งอยู่ที่กาดก้อมกองเตียวนะครับวัดศรีนวรัตน์ ชุมชนบ้านตุ้งเซี่ยวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ร่วมมือส่งเสริมสิ่งที่มันเป็น ส่วนกลางและก็เป็น น่าจะเป็นหมุดหมายสำคัญครับสำหรับ การทำงานในเชิงอนุรักษ์ในเรื่องของเงิน ไอ้อย่างที่มันจะเป็นตัวแทน สะท้อนวัฒนธรรมครับไอ้อย่างใหม่ๆเขาก็ มีอยู่หลายส่วนนะน่าจะมีพื้นที่ สำหรับในส่วนของ เฮือนโบราณพ่องนะครับที่ นับวันก็มีแต่จะ สูญสลายไปการช่วยทำรงกันไว้เนี่ย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในสังคมบ้านเราครับเราช่วยกันครับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับด้วยภาพ อันน่าประทับใจนะครับวันนี้เฮือนเราก็ทำสำเร็จนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ